สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับลุงวัฒน์สอนศิลป์อีกแล้ว เรามารู้จักทัศนธาตุอันดับที่2นะครับ นั่นก็คือเส้น เส้นก็คือจุดหลายๆจุดต่อกันเป็นสาย หรือจุดที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งด้วยแรงผลักดัน หรือรอยขูดขีดของวัตถุเป็นรอยยาว เส้นแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆ2ลักษณะ ดังนี้ 1. เส้นตรง เส้นตรงก็มีหลายลักษณะนะครับเด็กๆมาดูลักษณะที่1เส้นดิ่ง คือเส้นตรงที่ตั้งฉากกับพื้น ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงสง่ารุ่งเรืองสมดุลและพุ่งขึ้นไปข้างบน เส้นตรงลำดับที่2ก็คือเส้นแนวนอน เป็นเส้นตรงที่นอนราบไปกับพื้น ให้ความรู้สึกกว้างขวางสงบ เยือกเย็นผ่อนคลาย ส่วนเส้นตรงลำดับที่3ก็คือเส้นเฉียง เส้นตรงที่เอนไม่ตั้งฉากกับระดับพื้นให้ความรู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกเคลื่อนไหวแปรปรวนหรือไม่สมบูรณ์ เส้นตรงอีกลักษณะหนึ่งก็คือเส้นฟันปลาคือเส้นตรงหลายๆเส้นต่อสลับขึ้นลงระยะเท่ากันมันดูและให้ความรู้สึกรุนแรงกระแทกตื่นเต้น อันตรายหรือมีความขัดแย้งในตัว ต่อไปก็คือเส้นประนะครับเด็กๆเส้นประคือเส้นตรงที่ขาดเป็นช่วงๆมีระยะไม่เท่ากัน ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องขาดระยะรู้สึกใจหายไม่แน่นอน เส้นลักษณะที่2ก็คือเส้นโค้งนั่นเอง เด็กๆคงจะรู้จักเส้นโค้งกันนะครับเส้นโค้งมีโค้งลงคือเส้นที่มีท้องกระทะคล้ายเชือกหย่อน ให้ความรู้สึกอ่อนโยน เคลื่อนไหวไม่แข็งแรง เส้นโค้งขึ้น คือเส้นที่โค้งเป็นหลังเต่าคล้ายคันธนู ให้ความรู้สึกแข็งแรงเชื่อมั่นและเคลื่อนไหว ต่อไปเป็นเส้นระดับที่3เส้นคด คือเส้นที่โค้งขึ้นลงต่อเนื่องคล้ายคลื่นในทะเลให้ความรู้สึกเลื่อนไหลต่อเนื่องอ่อนช้อยและนุ่มนวล เส้นอันดับที่4ก็คือเส้นก้นหอย ก็คือเส้นโค้งต่อเนื่องกันวนเข้าเล็กลงเป็นจุดคล้ายก้นหอยให้ความรู้สึกอึดอัดหรือการคลี่คลายก็ได้นะครับเด็กๆเส้นลำดับที่5ก็คือเส้นโค้งอิสระ คือเส้นโค้งต่อเนื่องกันไปไม่มีทิศทางคล้ายเชือกพันกันให้ความรู้สึกวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ เด็กๆครับเรามาเรียนรู้เรื่องเส้นกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าลุงวัฒน์พูดถึงเรื่องเส้นมากๆเข้าลุงวัฒน์ชักอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวซะแล้วสิ ว้าเด็กๆครับมาถึงตอนนี้เวลาของลุงวัฒน์หมดแล้ววันนี้ลุงวัฒน์ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนที่2สวัสดีครับ